คุณกำลังรับฟังรายการ Hist Talk by ชัยจักร รายการที่นำเรื่องราวในประวัติศาสตร์และตำนาน พร้อมด้วยเกร็ดน่าสนใจจากอดีต มาเล่าในรูปแบบของพอดแคสต์ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ทาง SoundCloud Apple Podcast Spotify และ YouTube ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ คนญี่ปุ่นนิยมแขวนตุ๊กตาไล่ฝน หรือเทรุ เทรุ โบสึไว้ตามชายคา ประตู หน้าต่าง หรือแม้แต่ในรถยนต์ เพื่อขอให้อากาศแจ่มใสไร้ฝน ที่จะเป็นอุปสรรคในการเดินทาง หรือการทำกิจกรรมสำคัญๆ พบกับตำนานและนิทานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องรางชิ้นนี้ใน Hist Talk ตอนที่ 148 เปิดตำนานตุ๊กตาไล่ฝน สวัสดีครับ พบกับ Hist Talk by ชัยจักร รายการพอดแคสต์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับช่วงนี้บ้านเราเนี่ยเข้าสู่หน้าฝนแล้ว ผมก็เลยคิดว่าน่าจะหาตำนานเกี่ยวกับฟ้าฝนมาเล่าน่าจะดี จริงไหมครับ พูดถึงฝนสำหรับหลายๆคนก็คือความชุ่มชื่นฉ่ำเย็นความอุดมสมบูรณ์ และยังหมายถึงการเติบโตของพืชพันธุ์ต่างๆ ฝนช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตได้มากมายจริงๆครับ แต่ในบางวัฒนธรรม ฝนถูกมองต่างออกไป ยิ่งในสมัยโบราณ ฝนที่ตกลงมาแม้จะทำให้ข้าวงอกงาม แต่ก็เป็นอุปสรรคในการเดินทางและการใช้ชีวิตด้านต่างๆรวมถึงถ้ามีฝนตกลงมามากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมจนสร้างความเดือดร้อนไปทั่วก็ได้ อย่างในวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่เราจะพูดกันในวันนี้ เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านคงเคยเห็นตุ๊กตาไล่ฝน อย่างในการ์ตูนเรื่องเณรน้อยเจ้าปัญญาอิคคิวซังกันมาบ้างแล้วจริงไหมครับ ตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ยนะครับในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเทรุ เทรุ โบสึซึ่งทำจากผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส2ผืน มีหัวกลมๆเขียนหน้าตาให้ยิ้มแย้มแจ่มใสในอดีตเนี่ยนะครับตุ๊กตาไล่ฝนต้องทำจากผ้าขาวเท่านั้น แต่ในปัจจุบันมีหลากหลายสีสันลวดลาย จนเหมือนกับจะเป็นของประดับซะมากกว่าก็มี ทั้งนี้นะครับ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมักจะแขวนตุ๊กตาไล่ฝนไว้ที่ชายคาบ้าน ประตูหน้าต่างรถยนต์ หรือแม้แต่ในร่มกันฝน ในแง่หนึ่งนะครับ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยจัดเป็นเครื่องรางแห่งแสงอาทิตย์ที่นำความอบอุ่นแจ่มใสมาให้กับผู้คนในเมืองหนาว และตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าญี่ปุ่นนะมีฝนหลายแบบครับ ทั้งฝนที่ตกแบบปรอยๆ ไปจนถึงฝนที่ตกหนักต่อเนื่องหลายวันแบบไม่ลืมหูลืมตา ชนิดที่ว่าลืมการตากผ้าให้แห้งไปได้เลยทีเดียว ความสำคัญของตุ๊กตาไล่ฝนนั้นเห็นได้ในเพลงร้องของเด็กๆที่ว่าเทรุ เทรุ โบสึช่วยทำให้อากาศวันพรุ่งนี้แจ่มใสด้วยเถิดเหมือนกับท้องฟ้าในความฝัน หากอากาศแจ่มใส ฉันจะให้กระดิ่งทองแก่เธอ เทรุ เทรุ โบสึช่วยทำให้อากาศพรุ่งนี้แจ่มใสด้วยเถิด หากเธอฟังคำขอของฉัน ฉันจะให้เธอดื่มสาเกแสนหวาน เทรุ เทรุ โบสึช่วยทำให้อากาศวันพรุ่งนี้แจ่มใสด้วยเถิด แต่หากยังมีฝนแล้วก็ฉันจะตัดหัวเธอทิ้งเสีย จากเพลงร้องของเด็กๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับทำให้เห็นได้ว่านี่คือการอธิษฐานหรือการขอร้องให้ตุ๊กตานี้ไล่ฝนไปเสียเพราะเมฆฝนนั้นหมายถึงความโศกเศร้าน้ำฝนเปรียบเสมือนน้ำตา ที่น่าสนใจก็คือในเพลงร้องที่ว่าเนี่ยยังบอกว่าขอให้ตุ๊กตานำแสงแดดอันอบอุ่นมาให้ไม่อย่างนั้นมันจะถูกตัดหัว ทั้งนี้คำว่าเทรุ เทรุโบสึเนี่ยนะครับถ้าจะแปลตรงๆก็คือเจ้าหัวโล้นแสงเจิดจ้าหรือเจ้าหัวโล้นแดดออกนั่นเองซึ่งคำว่าโบสึหรือเจ้าหัวโล้นเนี่ยก็คือพระในศาสนาพุทธที่โกนศีรษะจนเกลี้ยงเกลา คนญี่ปุ่นเชื่อว่าถ้าอยากให้คำอธิษฐานขอให้ฝนหยุดตกได้ผลแล้วก็ต้องถวายกระดิ่งทองและเหล้าสาเกแก่ตุ๊กตาตัวนี้ ส่วนกำเนิดของตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ยนะครับก็มีข้อสันนิษฐานมากมายบ้างก็ว่าคล้ายกับเครื่องรางและการร่ายคาถาหรือการสวดอ้อนวอนเพื่อขอให้ฝนหยุดตกที่พบได้ในหลายวัฒนธรรม แต่จุดต่างของเทรุ เทรุโบสึก็คือไม่เพียงแต่ใช้ห้ามฝนเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการขอให้อากาศดีอีกด้วย ส่วนความเชื่อที่ว่าสิ่งที่เทรุ เทรุโบสึโปรดปรานคือกระดิ่งทองกับเหล้าสาเกนั้นน่าจะเชื่อมโยงกับการค้นพบกระดิ่งสำริดในสมัยยาโยอิของญี่ปุ่นซึ่งเกิดขึ้นระหว่าง300ปีก่อนคริสต์ศักราชจนถึงราวๆกลางคริสต์ศตวรรษที่3อันเป็นช่วงเวลาที่นักวิชาการเชื่อว่ามีการอพยพของผู้คนจากจีนแผ่นดินใหญ่ในสมัยราชวงศ์ฮั่นมายังหมู่เกาะญี่ปุ่นพร้อมๆกับนำการทำนาวิชาช่างการหล่อโลหะด้วยสำริดและเหล็กรวมไปถึงการทำเครื่องปั้นดินเผาแบบแกนหมุนขึ้นรูปส่วนเหล้าสาเกที่หมักจากข้าวและเหล้าหรือไวน์ผลไม้นั้นยังเห็นได้ในธรรมเนียมการถวายเครื่องบวงสรวงสังเวยแด่กามิเทพหรือพลังศักดิ์สิทธิ์ในลัทธิชินโตซึ่งเชื่อกันว่าสืบเนื่องมาจากวัฒนธรรมโจมอนหรือโจมงที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นกว่าหมื่นปีก่อนขณะที่นักวิชาการบางกลุ่มก็เชื่อว่าเทรุ เทรุโบสึนั้นแพร่จากจีนเข้าสู่ญี่ปุ่นในสมัยเฮอันหรือช่วงปลายคริสตศตวรรษที่8จนถึงปลายคริสตศตวรรษที่11คนญี่ปุ่นมีตำนานเรื่องเทรุ เทรุโบสึหลายเรื่องครับบางเรื่องก็โหดไม่ใช่เล่นนะครับอย่างนิทานเรื่องพระอากาศดีที่ว่ามีพระรูปหนึ่งรับปากชาวบ้านว่าจะบริกรรมคาถาไล่ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องหลายวันจนข้าวกล้าในนาเสียหายพร้อมกันนั้นก็รับปากว่าจะนำอากาศดีกลับคืนมาแต่เมื่อไม่สามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้ชาวบ้านก็ไม่พอใจมากและพากันไปฟ้องเจ้าเมือง เมื่อเจ้าเมืองรู้เรื่องก็สั่งให้จับพระรูปนั้นตัดหัวในข้อหาโกหกหลอกลวง ว่ากันว่าศีรษะของพระรูปนั้นถูกห่อด้วยผ้าขาวและแขวนประจานไว้กลางแจ้ง ขณะที่บางตำนานก็บอกว่าพระรูปนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้ถูกตัดหัวหรอกครับแต่ถูกจับห่อด้วยผ้าขาวทั้งเป็นแล้วแขวนคออยู่กลางเมืองเลยก็มีตำนานเรื่องนี้โหดกว่าตำนานเรื่องแรกอีกนะครับแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าตำนานเล่าต่อไปนะครับว่าหลังจากที่พระรูปนั้นมรณภาพลงแล้วเนี่ยในวันรุ่งขึ้นฝนที่เคยตกลงมาอย่างหนักกลับหายไปกลายเป็นอากาศดีแสงแดดสดใสตลอดทั้งวันดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงพระรูปนี้จึงมีการทำตุ๊กตาไล่ฝนขึ้นนี่ก็เป็นตำนานหนึ่งนะครับ ส่วนนิทานอีกเรื่องหนึ่งที่ดูจะสยองน้อยกว่าที่เล่ามาเนี่ยอธิบายว่าเครื่องรางไล่ฝนนี้เป็นตัวแทนของโยไกหรือวิญญาณที่เรียกว่าฮิโยริโบะซึ่งเป็นวิญญาณจากขุนเขาในเขตเมืองชิบะในปัจจุบันวันใดที่ฝนตกฮิโยริโบะจะหายไปและจะกลับมาใหม่ในวันที่อากาศแจ่มใสคนโบราณจึงเชื่อว่าโยไกฮิโยริโบะนี้มีอิทธิฤทธิ์ไล่ฝนได้นั่นเอง และก็เพื่อให้เป็นไปตามชื่อของ Hist Talk ตอนที่148 เปิดตำนานตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ยนะครับผมก็ยังมีตำนานมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเทรุ เทรุ โบสึนี่ไม่ใช่พระสงฆ์หรอกแต่มาจากตำนานเรื่องโซเซจูหรือเด็กหญิงถือไม้กวาด เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งเกิดฝนตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตาต่อเนื่องกันหลายวันชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนหนักจึงพากันอ้อนวอนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยทันใดนั้นก็มีเสียงจากสวรรค์ดังขึ้นมาว่าหากปล่อยเอาไว้แบบนี้หมู่บ้านจะต้องจมน้ำผู้คนจะพากันล้มตายกันหมดต้องให้เด็กหญิงถือไม้กวาดช่วยซึ่งก็ปรากฏว่าที่ด้านนอกหมู่บ้านมีเด็กหญิงหน้าตาสะสวยคนหนึ่งยืนอยู่พร้อมด้วยไม้กวาดชาวบ้านจึงพากันไปอ้อนวอนขอให้เธอช่วยเด็กหญิงคนนั้นใช้ไม้กวาดวิเศษปัดเมฆฝนดำทะมึนให้กระจายออกไปแสงแดดและฟ้าหลังฝนอันสดใสกลับมาอีกครั้งนับแต่นั้นมาเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของเด็กหญิงคนนั้นจึงมีการตัดกระดาษเป็นรูปโซเซจูหรือเด็กหญิงผู้ขจัดเมฆฝนและแขวนไว้ตามชายคาบ้านเพื่อขอให้อากาศดีและต่อมาก็มีการนำผ้าขาวมาทำเป็นตุ๊กตาไล่ฝนที่ทนทานกว่ากระดาษนั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอกไปล่ะครับคุณผู้ฟังครับวัฒนธรรมจีนกับญี่ปุ่นใกล้ชิดกันมากรายการของเราก็ไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมจนกระทั่งพบว่าในจีนเองก็มีตำนานที่ใกล้เคียงกับเรื่องที่เล่ามาอยู่ไม่น้อยนั่นก็คือตำนานเรื่องเส้าฉิงเหนียงที่ว่านานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเส้าฉิงเหนียงเธอเป็นคนสวยฉลาดคล่องแคล่วและเก่งในด้านการตัดกระดาษอย่างมากชื่อเสียงในการตัดกระดาษของเธอเป็นที่รู้จักกันดี ปีหนึ่งในเดือนมิถุนายนประเทศจีนมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมสูงผู้คนต่างพากันวิงวอนต่อสวรรค์เพื่อขอให้ฝนหยุดตกแต่ฝนก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยสักนิดเดียว วันหนึ่งเส้าฉิงเหนียงได้อธิษฐานกับสวรรค์ว่าขอให้ฝนหยุดตกด้วยเถิด และแล้วก็มีเสียงจากสวรรค์ตอบลงมาว่าถ้าเจ้ายอมสละชีวิตตนเองให้แก่สวรรค์แล้วก็ฝนจะหยุดตกและถ้าไม่ทำฝนก็จะตกหนักมากขึ้นจนเกิดน้ำท่วมเมืองทั้งเมืองจะจมอยู่ใต้น้ำหลังจากที่เธอยอมสละชีวิตตนเองเพื่อช่วยเหลือบ้านเมืองแล้ววิญญาณของเธอก็ได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์และในวันรุ่งขึ้นฝนก็หยุดตก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาถ้าวันใดที่มีฝนตกผู้คนจะพากันอธิษฐานขอให้อากาศแจ่มใสโดยแขวนกระดาษที่ตัดเป็นรูปผู้หญิงถือไม้กวาดไว้ที่หน้าประตูบ้านเพื่อระลึกถึงเส้าฉิงเหนียงที่เก่งด้านการตัดกระดาษนั่นเอง ทุกวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยนิยมแขวนตุ๊กตาไล่ฝนก่อนถึงวันแข่งกีฬาสีของโรงเรียนก่อนจะไปทัศนศึกษาเพราะอยากให้อากาศวันรุ่งขึ้นสดใสนั่นเองขณะที่ตามวัดและศาลเจ้าก็นิยมแขวนตุ๊กตาไล่ฝนไว้ก่อนวันประกอบพิธีสำคัญเพื่อให้พิธีการต่างๆราบรื่นไร้อุปสรรค แต่ในทางกลับกันถ้าอยากให้มีฝนตกลงมาแล้วก็จะแขวนตุ๊กตาเทรุ เทรุโบสึกลับหัว ซึ่งก็มีชื่อเรียกต่างๆกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟูเระฟูเระโบสึหรืออาเมะอาเมะโบสึ ยิ่งกว่านั้นยังมีความเชื่อนะครับว่าต้องแขวนตุ๊กตาไล่ฝนไว้ทางทิศใต้ที่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ แต่ถ้าอยากให้ฝนตกหนักแล้วก็ให้แขวนไว้ทางด้านทิศเหนือเป็นต้น ยังมีความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือการวาดหน้าลงบนตุ๊กตาไล่ฝน ซึ่งปกติเราจะคุ้นเคยกับวิธีการเช่นนี้ดีใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว เชื่อว่าการวาดหน้าตุ๊กตาไล่ฝนนั้นเป็นเรื่องผิดธรรมเนียม ที่ถูกก็คือต้องไม่วาดอะไรลงไปเลย กระนั้นก็ยังมีบางคนที่ใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องต่อรอง หรือทำความตกลงกับตุ๊กตาไล่ฝนว่า ถ้าช่วยไล่ฝนและทำให้อากาศดีขึ้นมา แล้วก็จะวาดหน้าตาให้พร้อมทั้งแขวนกระดิ่งทอง และเทเหล้าสาเกลงบนตุ๊กตาเพื่อเป็นการขอบคุณ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าบนบานศาลกล่าวขนาดนั้นแล้ว ฝนยังตกลงมาอยู่แล้วก็ตุ๊กตาไร้หน้าตัวนี้จะถูกนำไปทิ้งเพื่อเป็นการลงโทษก็มีเหมือนกัน อ้อและสำหรับแฟนๆแอนิเมชันเรื่องโปเกมอนคงคุ้นเคยกับโปเกมอนที่มีชื่อว่าแคสฟอร์มดีนะครับ โปเกมอนตัวนี้เนี่ยนะครับมีความสามารถในการพยากรณ์อากาศ และก็เปลี่ยนรูปร่างได้หลายอย่างตามสภาพอากาศ ทั้งแบบในวันที่แสงแดดเจิดจ้า วันที่มีฝนหรือหิมะตกลงมา ซึ่งเจ้าโปเกมอนแคสฟอร์มเนี่ยแหละครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเทรุ เทรุโบสึหรือตุ๊กตาไล่ฝนนั่นเองครับ เอาละครับเป็นอันว่า Hist Talk ตอนที่ 148 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอด คุณสามารถรับฟังได้ทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud Apple Podcast Spotify และ YouTube ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดรูปกระดิ่งติดตามรายการของเราเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าอยากให้รายการของเรานำเรื่องอะไรมาเล่าอีก ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลย และกลับมาพบกับ Hist Talk by ชัยจักรรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ อยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมชัยจักรทวิยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการ ขอตัวลาไปก่อน โชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ